ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุยิงกันหน้าห้องสำนักงานอัยการศาลจังหวัดทุ่งสงอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งทำให้นายสาธิตช่วยนาเขตชาวตำบลควนกรดอำเภอทุ่งสงบาดเจ็บก่อนจะเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ ส่วนผู้ก่อเหตุคือร้อยตำรวจตรีดำริแพรใหญ่รองสารวัตรป้องกันปราบปรามตำรวจภูธรอำเภอนาบอนหลังก่อเหตุได้หลบหนีไปก่อนจะเข้ามอบตัวกับพันตำรวจเอกคมสันพฤกษวณิชผู้กำกับการตำรวจภูธรอำเภอทุ่งสง จากการสอบสวนทราบว่านายสาธิตได้สู่ขอลูกสาวของร้อยตำรวจตรีดำรินะครับซึ่งมีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วแต่ภายหลังปรากฏว่าลูกสาวของร้อยตำรวจตรีดำรินั้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายสาธิตและเกิดอุบัติเหตุตกจากรถเสียชีวิตซึ่งผู้เป็นพ่อเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรม โดยก่อนเกิดเหตุยิงกันครั้งนี้นะครับนายสาธิตได้มารอฟังคำสั่งคดีของพนักงานอัยการ ก่อนที่ร้อยตำรวจตรีดำริจะเดินเข้ามาใช้ปืนยิงนายสาธิตบาดเจ็บก่อนจะเสียชีวิต ซึ่งขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนและแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ก่อเหตุครับ